สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ป้าพามาดูการปรุงของ
บ่เอา
อาแม่ครัวนะคะ แม่ครัวพิเศษนะคะมีพี่ปอยนะคะ
ใบมะกรูดใส่ปะ
มีอาจารย์จิลาพร มีน้องแอนนะคะ
อันนี้ไม่ให้ดู
ช่วยกันอยู่ตรงนี้
อันนี้ไม่ให้ดูว่าใส่อะไร
ใส่อะดูไม่ให้ดูใช่ไหม
รอ
เออ ไม่ให้ดูก็ไม่ดู <laughs> เออไม่เป็นไรตอน
เรา อันนี้เด็ดแบบ ฉีก
ตอนตอนที่เจ้าปรุงค่อยถ่ายอาจารย์ก็ได้อะถ่ายคนทำผักก็ได้เอาเจ้าปรุงไปเลยเดี๋ยวเขาสิปรุงเจ้าคุลี่คุลี่
อันนี้ให้ดูได้ อันนี้คือผงขมิ้น
เออใส่ไปเลย ผงขมิ้น
แบบนี้มันบอก จ้ะ
นี้นะคะ ก็พี่ปอยกำลังปรุง แล้วก็จะจะหมักนะคะ หมักไก่เอาไว้สำหรับพรุ่งนี้เอ่อเพราะว่าค่อนข้างใช้เวลานานในการทำเหมือนกันนะคะ
ใส่น้ำตาลลงไป
โหเตรียมเครื่องเตรียมผักเตรียมอะไรสับไก่ล้างไก่อะไรมามันก็เนาะ มันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาอยู่นะคะ
ยังไงไป
มาดูทางนี้
จากเหรอ
อยู่สั้นๆนะ
โอ้โห นี่โอ้โหเอาเอาผักใส่ด้วยกันพร้อมเลยเหรอคะ
คนใส่ไหวเลย
โอ
อ๋
้
แล้วก็นึ่ง
อทุบ
แล้วก็เอาเอาขึ้นเตาอย่างเดียว
แม่นจ้า
อืม แล้วก็ขั้นตอนเวลาเอาขึ้นเตาแล้วรอสุกอย่างเดียวด้วย
จ้า
เอ๊ะไม่ต้องมาคนโคเล่อีกใช่ไหม
บอจ้า
อ่า
ยอดจริง
จ้า
อ่า เป็นสูตรที่สำเร็จแล้วก็คือเสร็จสิ้นนะคะสำเร็จแล้วก็เสร็จสิ้น
ๆมาหนึ่งเด้อ
ไว้ยกขึ้นเตาให้สุก อืม แล้วก็ ถือว่าสำเร็จนะ
น้ำเปล่ามัน
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าขั้นตอนหมักนี้ก็เสร็จไปกว่าครึ่งแล้วสิ
ปิดฝาค่ะ
เหลือเหลือแต่เอาขึ้นเตา
จ้าเรือแต่ขึ้นเตาโอ้ยลืมตามอันนี้ก่อน
เออ เหลือแต่เอาขึ้นเตาให้สุก
เกลือไปหน่อย
อือหื
มันจะออกแล้วออกแล้วนะ
อ
โอ้ เอาบอดใส่เกลือเอาก็ได้ของนี้ค่ะ
ว้าว
ไม่ใช่ร้าน
เกือบลืมใช่ไหม เกือบลืมใส่พริกไทย
บ่ได้ได้
เออสำคัญมากเลย ไม่ใส่
เราไปเอาอันอันนี้เลยได้ไหม
พริกไทยไม่ใส่มันก็จะไม่เป็น
ก็ต้องเป็นพริกไทยเม็ดด้วย
อ่า พริกไทยเม็ด
ถ้าได้พริกไทยดำให้เสีย
นั่นแหละ เพราะว่ามัน จะได้เครื่องหอมมันจะได้ อะไรนะ มันดับกลิ่นดับกลิ่นคาวใช่ไหม
เสีย
ทุกอย่างเครื่องหอมผักอะไรนี้ก็เป็นหอมหมดนะ ดับกลิ่นกลิ่นคาวนะคะ แต่ว่าสำหรับพริกไทยเม็ดนี้มันจะโอเคกว่า อย่างอื่นนะคะ
อันดับแรก หอมนี่ใส่ โอ้หอมเทใส่แล้ว
อ๋อนี่ไง เทใส่แล้ว
อ่า
หอม
โอ้โห <laughs> เอาทางโน้นก็หยอกกันน่ารักนะคะเนี่ย ดูดูปรุงอาหารไปด้วย แล้วก็ใส่ความรักเข้าไปด้วยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห
ชิมหัน
<laughs> ธรรมดาโลกไม่จำ
ตำยังไงก็ได้ตำยังไงเฮ็ดหยังก็ตามว่าเฮ็ดกับเขาวมือไขว่หลังเลยนะบ่ไขว่หลังกับเท้าสะเอวนะเป็นสูตรเพื่อ
<laughs> แสดงว่า
เป็นสูตร
ความแซ่บ
แสดงว่า อ่าอะไรนะชรา แสดงว่าวัยชราแล้วใช่ไหมที่เอา
ไม่ใช่ มันเป็นสูตรของความอร่อย
เหรอ
ไอ้เท้าสะเอวก็
ลับเคล็ดลับ
<laughs> จ๋าเสียเคล็ดลับ
ไอ้ไขว่หลัง
<laughs>
มันหยังดอกน้ำหนักมันลง
<laughs>
น้ำหนักมือมันลง
หอม เนี่ย ถ้าหอมทะลุจอนะคะ เอฟ ซี จะได้กลิ่นหอม เอ่อพริกไทยเม็ดนะคะ ที่โขลกออกมาแล้ว
อะไร
กลิ่นโชยมาเลย
ว่าให้
นี่ขนาดยังไม่ขึ้นเตานะคะ
ให้เด็กให้เด็กน้อยกินบ่ได้บ่
ถ้าขึ้นเตาแล้วจะหอมสักเพียงใด
อุ้ย เล็กน้อย
อุ้ยลืม
เด็กน้อย ก็ทำไหมนะ เออ คนละวะ
ยัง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 อยู่โอ้ย
เฮ็ดจังไดล่ะบ่ใส่อันนั้น
ก็ใส่แต่น้ำปลาเท่านี้แหล้วมันสิเป็นจั่งใดซั่นให้ซั่นก็บ่
นั่นก็บ่แซ่บเลยเว้ย
มันก็โมโหคือกัน
เอาออกของเราในจักถ้วยหนึงหรือต้นสะผู้เฒ่าผู้เฒ่าสามคน
อ๋อ มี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 เด็กอนุบาลมาด้วยเพิ่นมา
ใส่ขมิ้นได้
มีเด็กอนุบาลมาด้วย พอแล้วมั้งอืม มีเด็กอนุบาลมาด้วย
ปรุงให้แล้ว
<laughs> ไก่ป้าก็หยอกหยอกความจริงแล้ว
สับเลือดไก่ที่ไม่ไม่ครบสูตร
เป็นผู้ใหญ่นะคะ เพียงแต่เพิ่นกินเผ็ดไม่ได้นะคะ กินเผ็ดไม่ได้เลยจริงๆนิดเดียวก็กินไม่ได้นะคะ
พ่อวันนี้
เพราะว่า ก็คือไม่สามารถทานอาหารที่มีรสจัดได้นั่นเองนะคะ ก็เลยต้องแบ่งไว้ทำจืดๆ ไม่ใส่พริกนะคะ
เอาใส่อันต้มจืดอันมันมีสอง
อืม ผงขมิ้นใช่ไหมคะ อืม
แต่อันนี้
ผงขมิ้น
อันนี้มาให้เบิ่ง
คืออะไร ไม่ไม่ให้ดูแล้วยังจะถามอีก <laughs> พี่ปอย
บ่บอก สูตรลับ
ไม่ให้ดูแล้วยังจะถามอีก
จังหวะ
<laughs> อะไร
เป็นหยอกกัน
ใส่เหรอ
<laughs>
หยอกกันไปแล้วนะ
เดี๋ยวละอันแนวใส่นิ้วมือเขานะ
เอาบ่ใส่มือคนก็บ่
บ่แซ่บ
โอ้มันบ่
โอ้โห ยังแม่นยังแม่น ยุงน้อยมันมาจับมือค่อยไหมค่อยค่อยถือกล่องอยู่ค่อยกับแปะค่อยๆยังถืออยู่
ผู้บริหารตัวนี้นะ
ปรุงปรุงให้แล้วจ้ะ
ว่านั่นสิหลังอันนี้
ไหวไหมล่ะลูก
โอ้ยมันหนักเลยนะ
หนูตัวเล็กนิดเดียว อือ
เล็กพริกขี้หนู
เล็กพริกขี้หนู อือหือ เขียงอันใหญ่ใหญ่นะ อยู่ไปล้าง
ตกทับตีนเนี่ยไห้อยู่
<laughs>
ไห้บ่ออกเจ็บแห้ง
ใช่ว่า
เจ็บแห้งไห้บ่ออก
โอ้โห ดูสิเนี่ย มาดูพี่ปอยคลุกกำลังคลุกนะคะ กำลังคลุกเครื่องเข้ากับไก่ที่จะหมักไว้อึบ เขาเรียกว่าเมนูอึบไก่พี่น้องอึบไก่ จักเป็นจังใดดอกเพิ่นจังเอิ้นว่าอึบไก่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอร่อยมากๆนะคะ เมนู
มันอันหลาย
อืม
ไก่หลาย
ส่วนมากเมนูนี้เขาจะนำเผ็ดนำ แต่ว่าตอนนี้เครื่องอาจจะไม่เผ็ดพอ
แม่น อันนี้เป็นจั่งใด
เว้ย
โอ้ย
อย่านะวันนี้ ห้ามทิ้งนะ
ร้อยผิวของฉันเร็ว
น้องแอนบอกห้ามทิ้งนะยะ
โอ้ยเนาะ
โอ้โห ดู
มันละตกใจเว้ยเปิดหม้อมา
ดูพี่น้อง ขนาดขั้นตอน
หัว
โอ้โห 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 โอ้โห
หอมหรือยังจ๊
ขนาดหมักนี่ก็ยัง
น่าอร่อย
ะ
อร่อยนะ อร่อยมากเลย คลุกคลุกคลุก
นัว
ว้าว เดี๋ยวป้าเปียกก็จะย่องมาอีกอยู่พรุ่งนี้ ย่องมา มาชิมอึบไก่นะคะ ความจริงก็ตั้งใจว่าจะมานั่งฟังพรุ่งนี้อีกอยู่ เพราะว่า พรุ่งนี้น่าจะเคลียร์งานได้แต่เช้าอยู่
หมดเหลืองเลย
อืม โอ้โห
เหลืองเหลืองจ้ะ
ต้องต้องขยำขยำด้วยใช่ไหมคะ ต้องต้องหมักนี้ขั้นตอนหมักนี้ต้องต้องมันคั่นนะ
ให้มันเข้าเครื่อง
ภาษาภาษาบ้านอีสานบ้านเฮาว่าคั่นคั่นให้มันเข้ากันขยำขยำคั่นน้ำพร้อมคือคั่นส้มไหมพี่น้อง เหมือนจะคั่นส้มปลาคั่นส้มเนื้ออหยังสิน่ะ ต้องใช้มือขยำแต่ว่าเขาก็สวมถุงมืออยู่เนาะ
โอ้ยบ่สวมกัน
หมอสวมก็มือแสบหมดแล้ว <laughs> ปวดแสบปวดร้อนหมดแล้ว อืม เนี่ยขนาดสวมนี่พี่ปอยแม่ยังว่ามันสั้นอยู่ในถุงมือมันจะโดนแขนเจ้าอยู่ด้วยนั่น
อืมบ่เป็นหยัง
แสบแสบได้
บ่เป็นหยัง
อืม
ฟ้าวล้างออก ปกติเฮ็ดสองตัวมัน
โอเค วันนี้ก็ได้ เห็นภาพดีๆ สวยงามเยอะเลยนะ เห็นการทำอาหาร เห็นการความร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีทำด้วยความรักนะคะ
ถ่ายภาพนิ่ง
ทำอาหาร เอาความรักใส่ลงไปด้วย เอ๊นี่ เราก็จะได้ทานอาหารที่อร่อยมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ